ขอนอบน้อมแด่องค์พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ห่างไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาทพระศาสดา
วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องธรรมะธัมโมกันหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าใครเคยสวดมนต์ทำวัดเช้า ก็จะมีบทสวดตอนท้ายๆอยู่อันหนึ่งนะครับ ที่ว่า ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา นะ การเกิดการแก่การตายเนี่ยมันเป็นทุกข์ ความโศกเศร้าพิไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ อันนี้ก็เป็นทุกข์ ประสบกับสิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์นะ เดินเข้าซอยมาไปเจอไอ้คนที่ไม่ชอบขี้หน้าเดินสวนมาเนี่ยเราก็ไม่สบายใจแล้ว เริ่มเป็นทุกข์แล้ว นะ ประสบกับสิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้ก็ทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านสรุปว่าอันนี้มันเป็นเพราะอุปาทาน คือความยึดมั่นในขันธ์ห้าในตัวตน คือยึดมั่นว่ารูปกายเนี่ยเป็นของเรา ยึดมั่นว่าเวทนาคือความสุขความทุกข์ความยินดียินร้ายมาเป็นของเรา ยึดมั่นว่าสัญญาคือความจำได้หมายรู้ความหลังทั้งหลายทั้งปวง เป็นของเรา ยึดมั่นว่าสังขารคือความคิดปรุงแต่งทั้งปวงเนี่ยคือของเรา ยึดมั่นว่าวิญญาณนะคือความรับรู้อารมณ์ทั้งปวงเนี่ยวิญญาณเนี่ย แปลว่าความรับรู้นะสิ่งที่ไม่มีวิญญาณเนี่ยก็คืออย่างผีตายเนี่ยไม่มีวิญญาณแล้ว อันนี้จะเอาไปเผาหรือเอามีดไปฟันยังไงก็นิ่งเฉยเนี่ย เพราะว่าไม่มีความรับรู้วิญญาณเนี่ยแปลว่าการรับรู้นะ อันนี้แหละเป็นเหตุแห่งทุกข์จริงๆ เหตุแห่งทุกข์ก็คืออวิชชาตัณหาอุปาทาน อวิชชาคืออะไรอ่ะก็คือความไม่รู้ไม่รู้ก็คือเห็นผิดนั่นเอง มันก็ให้เห็นว่ากายเนี่ยเป็นของเรา เราถูกตีเราเจ็บปวดเราหิวนะ ให้เห็นว่าสุขทุกข์เนี่ยเป็นของเราอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยเราถึงจะสุขทำแบบเนี้ยเราถึงจะทุกข์ ให้เห็นว่าความจำได้หมายรู้ ก็คือเราเนี่ยจำเรื่องต่างๆทั้งดีทั้งไม่ดีเอาไว้อย่างชนิดเหนียวแน่นทีเดียว ให้เห็นว่าความคิดนี้คือเราของเรา เราก็เลยคิดนั่งคิดนั่นคิดนี่เนี่ยฟุ้งซ่านอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน อุปาทานเนี่ยมันเหมือนกับตะปูนะครับ มันตอกติดจิตใจไว้อย่างเหนียวแน่นที่สุด ลำพังการให้ทานและรักษาศีลเนี่ยไม่สามารถจะเพิกถอนไอการตรึงของตะปูนี้ได้ นอกจากการเจริญสติภาวนาเท่านั้นแหละนะ ทีนี้เรามา เรียนรู้การละอุปาทานกัน นะ ความยึดมั่นในกายเนี่ยนี่ว่านี่เป็นเราเป็นของเรา อันนี้ ต้องแก้ด้วย มนต์บทหนึ่งชื่อกายคตาสติ พิจารณาการอาการ32ของเรานะ ผมขนเล็บฟันหนัง ให้เห็นเป็นแค่ธาตุดินกับธาตุน้ำ ไอ้ที่แข็งๆเนี่ยเป็นธาตุดิน ส่วนที่เหลวเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะ อย่างผมเนี่ยลองพิจารณาถึงความจริงว่าเป็นใช่ของเราจริงหรือเปล่า ถ้าใช่ของเราทำไมมันร่วงทุกวันนะไม่อยากให้มันร่วงมันก็ร่วงบางคนร่วงจนจะหมดหัวแล้ว ถ้ามันเป็นของเราจริงเราก็บอกมันได้สิเฮ้ยผม อย่าร่วงนะอย่างงอกนะ ทำได้หรือเปล่าก็ไม่ได้ ต้องไปหายามาใส่ นะครับถึงใส่กับเดียวอ้าวมันก็งอกอีกแล้วมันก็ร่วงอีกแล้ว เพราะเราบังคับมันได้จริงๆแล้วนั่นแหละมันถึงจะเป็นของเราแต่ทีนี้เราบังคับมันไม่ได้ ทั้งขนทั้งเล็บทั้งฟันทั้งหนังทั้งหมดแหละมันไม่อยู่ภายใต้อนัต การบังคับบัญชาของใครทั้งนั้นแหละ เวลาฟันจะหักมันจะโยกมันก็หักมันก็โยกแบบไม่ฟังเราหรอก เวลากายที่จะเจ็บจะป่วยจะหิวมันก็ห้ามไม่ได้เลย นะ มีตัวอย่างพระยสกุลบุตร ชาติหนึ่งท่านกับพวกก็ทำหน้าที่ไกลๆคล้ายๆกับมูลนิธิไปคอยเก็บศพไม่มีญาติเอาไปเผาเอาบุญ วันหนึ่งไปเจอศพผู้หญิงมีครรภ์ก็นำไปเผาที่ป่าช้าแห่งหนึ่ง ไปกับเพื่อนอีก54คน พระยสะกับเพื่อน4คนเนี่ยอยู่ช่วยเผาศพส่วนที่เหลืออีก50เนี่ยให้กลับบ้าน ระหว่างนั้นตัวก็แทงแล้วก็พลิกศพเพื่อให้ไฟไหม้อยู่ ขณะนั้นจิตก็ไปพิจารณากายของศพนั้นก็เห็นกายของศพนั้นเป็นสิ่งไม่สวยงามอสเลย จนเกิดนิมิตในใจเขาเรียกว่าอสุภสัญญาคือจิตไปจับภาพความไม่สวยไม่งามของร่างกาย พยาสะก็บอกกับเพื่อนอีก4คนให้พิจารณากายของศพนั้นบ้างว่าดูสิมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ให้คิดอย่างนี้4คนก็เกิดภาพความไม่สวยไม่งามของกายเช่นเดียวกัน จากนั้นก็ไปบอกบิดามารดาของตนกับเพื่อนๆอีก50คนเนี่ย ให้พิจารณาความไม่สวยงามของกายจนเกิดอสุภสัญญาเหมือนกันหมดทุกคน ด้วยผลของการพิจารณาศพนี้ทำให้พยศะทั้งบิดามารดาและก็สหาย50กว่าคนนั้นได้เกิดมาในชาติใหม่และก็พบพระพุทธเจ้าและได้ฟังธรรม บรรลุโสดาบันและอรหันต์ เป็นไปตามลำดับ การพิจารณากายเนี่ยถึงสำคัญมากพระพุทธเจ้าสรรเสริญมาก หากผู้ใดเจริญแล้ว จิตสงบแม้เพียงครั้งเดียวก็เหมือนได้ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารเลย แต่ที่เราเจริญเนี่ยไม่ได้มุ่งหมายจะเอาบุญเราเพียรเจริญสติภาวนาก็เพื่อ ไปให้มันพ้นบุญพ้นบาปอยู่เหนือดีเหนือชั่ว หากยังอยู่กับบุญกับบาปก็ยังจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ที่เราเจริญกายคตาสตินี้ก็เพื่อละอุปาทานในรูปกายเนี่ยให้มองร่างกายว่าเป็นสิ่งสวยงามหรือไม่สวยงาม ถ้าเห็นเป็นสิ่งสวยงามสิ่งดีก็แสดงว่ายังไม่เห็นตามความเป็นจริง ยังไม่ถูกต้อง ลองถอนผมแล้วหย่อนลงไปในชามแกงสัก 2-3 เส้นดูสิ เราจะกินต่อหรือว่าจะเทแกงนั้นทิ้ง เราพิจารณา อาการ32ในแง่ของอสุภะคือความไม่สวยงาม เล็บก็เหมือนกัน ตัดเล็บแล้วโยนลง ในชามข้าวลองดูเถอะเราจะกินต่อได้หรือเปล่า หากจะถึงกระแสธรรมเราต้องทวนกระแสโลก โลกเขาเห็นว่าผมเนี่ยเป็นของสวยงามแต่ธรรมไม่ได้เห็นอย่างนั้น เราพิจารณาเพื่อให้เห็นกายนี้ตามความเป็นจริงว่าที่แท้เนี่ยมันไม่ได้สวยงาม เวลาผมร่วงไม่นานนักผมก็จะย่อยสลายกลายเป็นดินอันเนี้ยเป็นความจริงที่สุด เส้นผมเนี่ยมาจากดินสุดท้ายก็ต้องกลับไปเป็นดินอันอื่นก็เหมือนกัน มูดเนี่ยมาจากน้ำคือปัสสาวะนี่มาจากน้ำก็ต้องกลับไปเป็นน้ำทั้งอาหารเก่าอาหารใหม่มาจากไหนมันก็กลับไปยังที่ที่มันมาทั้งนั้น กายเนี่ยเป็นเพียงการประชุมพร้อมกันของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟเท่านั้นเอง อันไหนล่ะที่หมายว่าคือเราของเรา คนเรานี่ยิ่งอายุมากขึ้นจะเห็นความเป็นจริงของกายครับ เช่นผิวเนี่ยที่เคยผ่องเต่งตึงก็เริ่มเหี่ยว ผมก็เริ่มงอกขาวร่วง โรคภัยเริ่มเบียดเบียน เพราะว่ากายนี้มันเป็นเพียงแค่ที่พักอาศัยของเราชั่วคราว ไม่นานนักมันก็แตกดับไปตามกาลเวลาเหมือนอย่างที่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทยอยตายกันไปเนี่ยนะ วันหนึ่งก็ถึงเวลาของกายเราเหมือนกันตายเหมือนกันมันหนีไม่พ้น สังขารก็คือกายนี้มันต้องเสื่อมต้องดับ อย่างน้อยก่อนนอนวันละ10นาที15นาทีก็ควรจะพิจารณากายนี้บ้าง เมื่อพิจารณาอยู่เสมอๆที่เรียกว่าการเจริญกายคตาสติเนี่ย จิตจะเริ่มเห็นความเป็นจริงมากขึ้นมากขึ้น จนวันหนึ่งมันจะแสดงความอัศจรรย์ในใจขึ้นมา และวันนั้นท่านจะหายสงสัยว่า ตกลงแล้วกายเนี่ยคือเราหรือว่าใครกันแน่ อาการที่ปรากฏมันเป็นปัจจัตตังคือของใครของมันไม่เหมือนกันหรอก แต่ว่า ลงรอยเดียวกันก็คือจิตจะหายสงสัย จะเห็นว่ากายเนี้ยไม่ใช่เราของเราอีกต่อไป แต่ก็ยังไม่จบ ที่เห็นเนี่ยเป็นเพียงปฐมบทเท่านั้น เห็นตรงนี้ยังไม่ถือว่าได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นคือพระโสดาบัน แต่มันจะนำ หรือว่าน้อมไปสู่การเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าไม่ใช่เราในภายหลัง นี่ก็คือเหตุผลว่า ทำไมเราถึงต้องเจริญสติให้รู้เท่าทันอารมณ์ในระหว่างวันเป็นอย่างมาก คือมันจะเสริมซึ่งกันและกัน และมันจะทำให้เราได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาบันปฏิผลได้อย่างรวดเร็ว เอาแค่โสดาบันก่อน อย่าเพิ่งไปพูดถึงสกิทาคามีอนาคามีหรือว่า อรหัตผลเลย พระโสดาบันเนี่ยแค่จิต เห็นตามความเป็นจริงว่า รูปนามขันธ์ห้าอารมณ์ทั้งปวงเนี่ย เรายังละราคะโทสะอะไรไม่ได้เลย ความเห็นผิดนี่แหละที่เป็นที่มาของอุปาทาน ความเห็นผิดคือเหตุแห่งทุกข์ ความเห็นถูกเห็นชอบก็คือมรรค มรรคเนี่ยก็คือหนทางนำไปสู่การดับทุกข์ ยังเห็นได้ว่ากายนี้เป็นของเรา เราก็เจ็บเราก็ป่วยเรื่อยไป แต่ถ้าเห็นกายนี้เป็นสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นเวลาเจ็บป่วยกายเท่านั้นที่เจ็บป่วย แต่จิตมันไม่ได้เจ็บป่วยไปด้วยเนี่ย ถ้าเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา ความคิดที่จะเบียดเบียนสัตว์คนอื่นก็จะไม่มีเลย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพระโสดาบันถึงได้มีศีลห้าเป็นปกติ เพราะว่า เขาเห็นแล้วว่ากายคนเรานี้เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุดินน้ำลมไฟมาประชุมกันเท่านั้น จะไปฆ่าจะไปแกล้งกันทำไม จิตที่คิดจะทำร้ายคนอื่นมันก็ไม่มีโดยอัตโนมัตินะ ต่อไปก็คิดว่าเราเนี่ยบ้าหรือเปล่าเที่ยวหลงรักหลงชัง ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ สำหรับธาตุไฟในที่นี้ก็คือความอบอุ่นในร่างกาย เวลาคนเราตายเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุไฟแตก พอธาตุไฟแตกแล้วตัวมันจะเย็นก่อน ลมหายใจก็มาจากอากาศธาตุเนี่ยเรายืมมาแล้วก็คืนไป ยืมมาแล้วก็คืนไป หายใจเข้าหายใจออกอยู่เรื่อย อันไหนที่เรียกว่าเรา จะไปถือว่าลมหายใจเป็นของเราได้จริงหรือเปล่า ลองสูดลมหายใจเข้าสิ สูดลึกๆแล้วก็กั้นไว้ ทนได้หรือเปล่า ทนไม่ได้หรอก นะ ต้องหายใจออก นี่แหละภาษาธรรมเขาเรียกว่าทุกขังคือทนอยู่ไม่ได้ต้องเสื่อมต้องดับ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งนั้น พอเห็นตรงนี้แล้วจิตมันก็หายสงสัยไปเอง หากท่านพิจารณากายแล้วเนี่ยเห็นแวบเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งคือเห็นในใจนะ แค่นี้ ประตูพระนิพพานก็เปิดแล้ว หากไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ก็ต้องบรรลุธรรมในชาติต่อๆไปอย่างไม่ต้องสงสัย ครับนั่นก็คือเรื่องที่เราเอามาคุยกันก่อนในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม YouTube ช่อง Art Saradee Channel นะฮะฝากกดไลค์ Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ